สู่ยอดดอยแดนมูเซอ ตอนจบ กล้วยไม้ป่ากุหลาบกระเป๋า เปิดอวดช่อสะพรั่งบนคบไม้เตี้ยๆกลีบดอกสีชมพูเหลือบม่วงอ่อน ไหวพลิ้วเมื่อลมโบก กลิ่นหอมบางเบาโชยแผ่วผ่านพอได้ชื่นใจถึงแม้จะไม่สวยสง่าเท่าไอยเรศ หรือหอมเท่าช้างกระ แต่ก็ช่วยเติมแต่งผืนป่าต้นฤดูฝนอันแห้งแล้งให้มีเสน่ห์ และส่งสัญญาณไพรให้ได้รู้ ว่าฤดูใบไม้ผลิกำลังกลายเข้ามาแล้ว เราเฝ้ามองทิวเขาที่แต่งแต้มด้วยสีน้ำตาล เพราะใบไม้ร่วงเมื่อแล้ง จวบกระทั่งฝนแรกต้นฤดูปลิวโปรยพร้อมกับลมกระโชกแรง เพราะป่าตื่นด้วยระรื่นรสไอฝน หลังจากต้องทนยืนต้น ต้านแล้งมาตลอดฤดูกาล เห็นใบไม้ผลิรับแดดอุ่นเพียงฝนผ่านได้ราวเดือนเศษ ป่าทั้งป่าก็พลันคืนสีเขียวให้กับทิวเขาเถื่อนทานและผาถ้ำธรรมชาติต่างก็ตื่นขึ้นมาเริงระบำกับวสันตกาลที่ชอุ่มด้วยไอแห่งมวลชีวิต และกำเนิดบนวิถีแห่งเถื่อนไพร เป็นครั้งแรกที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่า ท่ามกลางฤดูฝนอันเปียกชื้นเป็นแรมเดือน ใครๆก็รู้ว่าป่าพม่ามีฝนตกชุกขนาดไหน ดังนั้นแคมป์พักแรมของเราที่เมาะลำเลิง จึงต้องสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน เราไม่ลืมที่จะนำมุ้งติดไปด้วย เพราะที่นั่นยุงชุมเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน และยังมีแมลงอีกมากมายที่คอยรบกวนเวลานอน ผมแจกยาเฟนซิด้าให้กินคนละ1 เม็ดต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันการติดเชื้อไข้มาลาเรีย และไม่ลืมที่จะกำชับทุกคนให้กินน้ำต้มสุก เพราะโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารอันตรายเกินไปสำหรับการดำรงชีพในป่า เนื่องจากว่าเราไม่สามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ทันทีทันใด ป่าเมาะลำเลิงอยู่ซีกตะวันออกของแม่น้ำเทนนัสลิม เป็นป่าที่ยังคงสภาพความเป็นป่าดงดิบได้เกือบทั้งหมด เว้นแต่ว่าบางแห่งมีถนนสำหรับรถบรรทุกสูงและทางชักลากไม้ปรากฏอยู่บ้าง โชคดีที่ทางพม่าให้สัมปทานกับบริษัททำไม้จากประเทศไทย โดยอนุญาตให้ตัดไม้ได้เพียง5ชนิด จึงเหลือป่าที่ยังสมบูรณ์อีกหลายผืน เพราะไม่มีไม้ที่ทางพม่ากำหนด เราตั้งแคมป์อยู่ข้างกองซุงของหมอนไม้ปางสุรชัย เพราะมีที่โล่งกว้างและต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ ทางชักลากไม้หน้าแคมป์ไม่ปรากฏรอยล้อรถนานหลายสัปดาห์แล้ว และไม้ที่กองรวมหมอนก็เป็นไม้เก่า เราทราบพอเราว่าพวกปางไม้ขยับเข้าไปใกล้แม่น้ำเทนนัสริม เพื่อจะตัดทางผ่านข้ามแม่น้ำออกไปสู่ป่าใหญ่ที่แม่โงะแต่ติดตรงหน้าผาสูงที่ม่อนเชอรี่ จึงยังคงตั้งปางรออยู่แถวนั้น และหยุดตัดถนน ข้างทางที่ผ่านมาเราพบรถแทรกเตอร์จอดเสียไว้คันหนึ่งคงจะร่วมเดือนแล้ว เพราะเริ่มมียอดไม้เถาเลื้อยพันขึ้นไปถึงล้อเหล็กแคมป์พักแรมถูกสร้างขึ้นมาเป็นเพิงง่ายๆ แต่ก็สามารถหลบฝนได้ ไม่ถึงกับทรมาน ทิดมีใช้วิชาทหารเกณฑ์ขุดร่องน้ำไว้รอบๆแคมป์เพื่อฝนตกหนักน้ำจะได้ไม่ไหลเข้าเต็นท์เรา แต่งูเข้าได้ อุ่นๆแบบเนี้ยชอบนักละมันน่ะ จูตะโกนมาจากกองฟืน เฮ้ย โบราณว่าเจองูแล้วจะเจอเนื้อคู่นะ ยิ่งถ้าจงอางด้วยแล้วก็ยิ่งดีใหญ่ ต้องได้เจอเนื้อคู่แน่ๆเลย ผมเสริมขึ้น ถ้ามันดอดเข้ามานอนด้วยล่ะ จะใช่เนื้อคู่หรือเปล่าล่ะ ทิดมีถาม ใช่ว่ะ แต่เป็นคู่กรรมนะ ผมตอบเรื่อยเปื่อย ทิดมีก็งึมงำเดินเลี่ยงออกไปหลังแคมป์ บ้านะสิ บ้านะสิ อยู่ดีๆจะให้นอนข้างงูเสียงนกนานาชนิดร้องระรัวกังวานไปทั้งป่า ยามบ่ายแก่ๆแบบนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการพักผ่อน หลังจากเราช่วยกันตระเตรียมและจัดตั้งแคมป์และจัดแต่งแคมป์พักแรมเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่เพียงนั่งร้านในโรงครัวที่ต้องยกพื้นสูงเพื่อหนีมด และจะได้ไม่สกปรกเลอะเทอะ ผมกับธรรมรัตน์และก็ฤทธิ์ จึงช่วยกันตัดไม้มาทำนั่งร้าน พี่วอนก็แบกลูกกรดเดินสำรวจเส้นทางไปคนเดียว ส่วนจูเอากระดาษไขสำหรับเขียนแบบมาพับเป็นซองสามเหลี่ยมสำหรับเก็บตัวอย่างผีเสื้อแต่ละชนิด ระหว่างนั้น เราได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง ซึ่งดังอยู่ในหุบลึกลงไปหลังแคมป์ จากเสียงคำรามที่ดังเป็นระยะระยะ และบางครั้งกระโชกจนกึกก้อง คะเนว่าน่าจะอยู่ห่างไม่เกิน100 เมตร ฟังดูสิเสียงตัวอะไรมันร้องอ่ะดังจนหูแทบแตก น่ากลัวจังเลย เทพเด็กหนุ่ม แบกฟืนวิ่งหน้าตาตื่นกลับออกมาจากชายป่า เอะอะโวยวายจนดังกว่าเสียงสัตว์คำรามเสียอีก ไอ้เทพกูรู้แล้ว มึงไม่ต้องตะโกนหรอกนะเงียบๆหน่อย กำลังฟังอยู่ว่าตัวอะไรอะ เสียงมึงนี่ดังกว่าเสียงสัตว์อีกนะ วันชัยพี่ชายของเทพ ทำท่าจะแจกมะเงกลงกลางกระบาลน้องชาย โชคดีที่เอื้อมมือไปไม่ถึง แต่ก็ไม่ไหวทำตาประหลับประเหลือกเข้าใส่ โอ้โหเสียงดังน่ากลัวจังอะพี่วันชัย ฟังดูสิ ร้องยังกับเสียงหมีเลยอะ จูเปรยขึ้น ข้าว่ามีสองตัว ฤทธิ์ว่า สงสัยกำลังทำไม่ดีไม่ร้ายข่มเหงน้ำใจกันแง่เลยว่ะ โอ้ทะลึ่งแล้วไอ้ฤทธิ์ ทิดมีทำตาเขียวเข้าใส่ เอาพี่หมี ลองฟังเสียงมันดูสิ มันร้องคำรามแบบเนี้ย จะว่าเจ็บปวดก็ไม่ใช่นะ จะดุร้ายก็ไม่เชิง เสียงมันโหยหวนชอบกลนะ ฟังสิ ฤทธิ์เถียง ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวอะไรฮะ ทำไมมันถึงร้องเสียงแบบนั้นน่ะก็ลงไปดูเห็นกับตาสิ ผมบอกกับพวกนั้น ใครจะเป็นคนลงไปดูล่ะ จูถาม เอาใครอยากรู้ก็ลงไปดูเองสิ ทุกคนต่างก็มองหน้ากันเลิกลัก และทำไม่รู้ไม่ชี้ จนทิดมีต้องหันมามองหน้าผม เดี๋ยวผมลงไปดูเอง อยากรู้เหมือนกันว่าตัวอะไร ใช่หมีหรือเปล่า ไปจูไปด้วยกัน ทิดมีหันมาชวนจู และจูก็หันไปหาเทพ ไปเทพ ไปดูด้วยกันให้มันรู้ไปเลยว่าตัวอะไร พี่ ผมจะขนฟืนไม่เสร็จเลย เดี๋ยวลูกพี่ด่าเอา เทพอิดออด และแซงหันมามองหน้าผมเหมือนขอความช่วยเหลือให้ปฏิเสธอีกแรง เออดีเหมือนกัน ไปพร้อมกัน3 คนจะได้มีเพื่อน จูก็เลยคว้าแขนเทพ กึ่งลากกึ่งจูงเดินตามหลังที่มีไป ที่สะพายลูกซองแฝดคู่กาย เดินดุ่มๆมุดป่าออกหลังแคมป์ไปแล้ว เสียงสัตว์แปลกประหลาดยังคงร้องคำรามอยู่เป็นระยะ ผมพยายามจับต้นเสียงที่มันเปล่งออกมา พอจะคาดเดาได้ว่ามันคือหมี แต่จะมีตัวเดียวหรือสองตัวนั้นยังแยกไม่ออก และมันร้องเพราะสาเหตุอะไรก็ไม่อาจจะรู้ จะว่ามันกำลังกินน้ำผึ้งและขู่คำรามไปด้วยนั้น ก็ไม่น่าจะใช่ หรืออาจจะมีหมีตัวอื่นมาแย่งกินน้ำผึ้งโพรงเดียวกัน มันก็เลยร้องขู่ ไม่ให้หมีตัวอื่นมาแย่งมันกิน เหตุผลข้อนี้มีทั้งเป็นไปได้และก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเวลาหมีกินผึ้งมันจะนั่งหลับตา เนื่องจากบริเวณตาของหมีกับจมูก เป็นส่วนที่อ่อนที่สุด เวลาที่หมีกินผึ้งจะต้องใช้มือข้างหนึ่งโบกไล่ผึ้ง อีกข้างหนึ่งก็ล้วงน้ำหวานในโพรงยัดเข้าปาก เวลาพรานไปเที่ยวป่าเจอหมีกินผึ้ง ก็ค่อยๆย่องเข้าไปสะกิดข้างหลัง หมีใจดีมันก็จะส่งให้กิน มันคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน สะกิดทีมันก็ส่งที กว่าหมีจะกินน้ำผึ้งอิ่มเพราะตัวใหญ่ คนสะกิดก็จะได้น้ำผึ้งกลับบ้านหลายลิตร แต่มีข้อแม้ว่าห้ามสะกิดเอว เพราะหมีนั้นบ้าจี้ เสียงหมีหยุดคำรามจนเงียบกริบ ผมกระโดดลงมาจากท่อนซุง เดินออกไปหยุดที่ชายป่าเพื่อเงี่ยหูฟังเสียงที่ผิดปกติ ฤทธิ์กับธรรมรัตน์ก็ตามออกมา สงสัยมันจะได้กลิ่นพวกทิดมีนะ ผมบอก รอกันอยู่อีกครู่ใหญ่ ไม่มีเสียงใดๆเกิดขึ้น นอกจากเสียงนกหัวขวานเจาะขอนไม้แห้ง เพื่อหาหนอนและก็แมลงกินเป็นอาหาร ฤทธิ์เดินเข้าไปในแคมป์และหยิบปืนลูกซองออกมา ตามลงไปดูมันหน่อยดีกว่ามั้ง หายเงียบกันไปอย่างเนี้ย ผมก็เพียงพยักหน้า ฤทธิ์ก็หันมาชวนวันชัยให้ตามไปด้วยกัน ทั้งสองกำลังจะมุดลอดขอนไม้ล้มหลังแคมป์เข้าป่า พลันนั้นเสียงคำรามกึกก้องอย่างดุร้าย ก็ดังสนั่นขึ้นมาจนป่าสะเทือน เสียงไม้ไล่หักโผงผาง และมีเสียงวิ่งสวบสาบตรงมายังแคมป์ สลับเสียงร้องเร่งด้วยความตื่นตระหนก เดี๋ยวเดี๋ยวสิวะไอ้เทพ เดี๋ยวเดี๋ยวหนามมันเกี่ยว กูเรามาทำไมหนามมุดเข้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด ที่นี้เก็บให้ผมที่ เก็บบ้าของกูก่อนหลุดอยู่ในห้วยโดน ทั้งสามพากันตะเกียกตะกายปีนกลับขึ้นมาบนถนน ด้วยอาการของคนขวัญหนีดีฟอ ต่างก็ดูหลังให้คนอยู่หน้านั้นวิ่งเร็วๆ ทิดมีดูเหมือนจะวุ่นวายกว่าใครๆเพราะปืนยาวลูกซองแฝดยังคล้องสะพายแล่งอยู่บนไหล่ เวลาวิ่งหนีก็จึงเกี่ยวเอาเถาวัลย์ จนล้มคว่ำล้มหงายไปหลายครั้ง ตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันถึงได้ร้องดังขนาดนั้นอ่ะ ฤทธิ์ถามด้วยความสงสัย เมื่อทุกคนขึ้นมาหอบตัวโยนอยู่ข้างแคมป์ ไม่เห็นตัว แต่ผมว่าผมเดาไม่ผิดนะ มันต้องเป็นเสือแน่ๆเลยอ่ะ จูรีบตอบพลางก็เป่าปากแยกเขี้ยว เทพทำท่าขนลุกเมื่อได้ยินคำตอบ ไม่ใช่เสือหรอก แต่มันเป็นหมีควายตัวดำเมื่อม ใหญ่เท่าถังน้ำมัน200 ลิตรเนี่ย ทิดมีรีบแก้ปริศนา ทำไมมันถึงได้ร้องเสียงดังขนาดนั้นน่ะ ทิดมี มันเป็นอะไรของมัน วันชัยถามด้วยความสงสัย ไม่รู้ มองเห็นอยู่เพียงตัวเดียวกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่กลางดงบอน แล้วเดี๋ยวก็นั่งลงหยิบไหลบอนขึ้นมาเคี้ยวตุ้ยๆจู่ๆก็คำรามขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย อ๋อ รู้แล้วล่ะว่าหมีมันร้องทำไมอ่ะ ผมรีบดักคอขณะที่ทิดมีนั้นกำลังเล่า ทุกคนก็หันมามองผมเป็นตาเดียว ทำไมอ่ะ ก็หมีมันกินบอนมันก็เลยคันนะสิ ผมบอกยิ้มยิ้ม ไม่เคยเห็นหรือเวลาจะกินแกงบอนน่ะ เขาห้ามถามว่าคันหรือเปล่า ถ้าถามก็เป็นอันคันทันที แต่ถ้าไม่ถามรับรองแกงบอนน้ำหมดถ้วย เพราะแกงบอนใส่กะทิน่ะอร่อยอย่าบอกใครเลยแหละหากินก็ยากด้วย หมีกับคนเนี่ยนิสัยไม่ต่างกันเลยเนาะ จูลอยหน้าลอยตา เอ้ยจู มันไม่ต่างกันตรงไหนวะ เอา ก็ปากบอนเหมือนกันไง มันกินบอนมันก็คัน ก็เลยแหกปากร้องส่งเดช ที่คนพูดพล่อยพูดมากยังว่าปากบอนเลย เรา5 โมงเย็น แดดอ่อนจนแทบหมดแสง ก็แววเสียงชะนีโหยหาผัว อยู่ตามหุบเขาหลายแห่ง นกเงือกคำรามหลายครั้งจากยอดกลางใหญ่ ซึ่งคงมีลูกสุกอยู่เต็มต้น เพราะมีเสียงนกขนาดเล็กเจ้ยแจ้วแว่วระงม บนยอดไม้ข้างแคมป์ ฝูงนกแก๊กซึ่งมีลักษณะคล้ายนกกกหรือกาหังมากกว่านกเงือก ก็บินร่อนอยู่เรื่อยไป เดี๋ยวจับตรงโน้นเกาะตรงนี้ พลางก็ส่งเสียงร้องแก๊กแก๊กตลอดเวลา ผมนั่งมองฝูงนกบินเล่นในเวลาเย็นด้วยความเพลิดเพลิน ในขณะที่หลายคนต่างกำลังช่วยกันหุงข้าว และทำอาหารเย็น พี่วอนจึงได้สโลสเลกลับมา พร้อมกับกระรอกดงหนึ่งตัว เอา ธรรมรัตน์เอาไปเผาไฟไป เดี๋ยวเย็นนี้จะแกงแคให้กิน พี่วอนล้วงขยุกขยิกลงไปในเป้หลัง ก่อนจะหยิบมะเขือพวงกับพริกสดที่หักมาทั้งต้น ออกมากองไว้ที่นั่งร้านโรงครัว เนี่ย เจอขึ้นอยู่ริมทางเป็นดงใหญ่เลย สงสัยจะเป็นไร่ซากกะเหรี่ยงเก่า เอานี่ แถมหัวปลีให้อีก4 หัวด้วยอ่ะ จูเอามะเขือพวงไปปลีดคั่ว และหัวปลีไปผ่าเพื่อเตรียมปรุงอาหารเย็น ทิดมีกับฤทธิ์ก็จัดการขึงจอผ้าขาว และประกอบหลอดนีออนสีฟ้าสำหรับล่อแมลงในคืนนี้ เทพก็ยกเครื่องปั่นไฟฮอนด้า5แรงออกมาลอง กว่าจะได้กินข้าวเย็นก็เกือบค่ำไปแล้ว เพราะมัวแต่โอ้เอ้ทะเลถลาย เมื่อแสงสุดท้ายของวันสิ้นสุดลง ธรรมรัตน์จึงสตาร์ทเครื่องปั่นไฟ แล้วก็เปิดนีออนล่อแมลงปีกแข็งไปเรื่อยๆเนื่องจากว่ายังเป็นช่วงหัวค่ำ เราจึงถ้อยทีถ้อยรินและกินข้าวเย็นโดยไม่เร่งร้อน นี่ เดี๋ยวจะไปส่องไฟดูอะไรเล่นสักหน่อยหนึ่ง เมื่อบ่ายเจอหนองน้ำกำลังแห้งด้วย น่าจะมีตัวอะไรกินน้ำบ้าง เผื่อเจอกบทูดด้วย พวกเรามีใครจะไปบ้างอะ พี่วอนเอ่ยชวนเมื่อกินข้าวอิ่ม มีจูทิดมีและธรรมรัตน์ที่อาสาไปด้วย ส่วนที่เหลือก็ต้องคอยจับตัวแมลงที่เข้ามาเล่นไฟอยู่กับผม เป็นคืนแรกในไพรเถื่อน ที่ยังเป็นที่แปลกถิ่นสำหรับพวกเรา ถึงแม้ว่าจะเคยมาเที่ยวป่าแถบนี้บ้างแล้ว แต่ก็หลายปีเหลือเกิน และทางชักลากไม้แบบนี้ก็ไม่เคยมี ทำให้จับทิศจับทางไม่ค่อยจะถูก เราได้แมลงปีกแข็งหลายชนิดสำหรับเก็บเป็นตัวอย่างในคืนแรก ฤทธิ์เอาใส่ไว้ในกล่องทัพเปอร์แวร์ แล้วรัดกล่องด้วยหนังยางอีกทีหนึ่ง เพราะแมลงปีกแข็งพวกนี้กำลังมหาศาล มันสามารถเปิดกล่องได้ถ้ารัดหนังยางไม่แน่น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะเคยเจอมาแล้ว โดยเฉพาะกวางดาว ซึ่งมีขายาวเก้งก้าง เหมือนจะไม่มีแรง แต่พละกำลังนั้นมากมาย มันสามารถแหกกล่องสบู่ ที่เราใช้ยางวงรัดไว้เพียงรอบเดียวแต่ใช้หลายเส้นออกมาได้ ต้องรัดหัวรัดท้ายเป็นกากบาทถึงจะเอามันอยู่ นี่ยังไม่นับรวมด้วงโกไลแอด หรือด้วงแรด ที่ว่ากันว่าสามารถยกของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวมันได้ถึง 1,000 เท่า ราว4 ทุ่มเศษพี่วอนก็กลับมาพร้อมกับหิ้วถุงปุ๋ยแฟบๆได้กบหรือเปล่าล่ะพี่วอน วันชัยรีบถามเพราะอยากจะกินกบทูดทอดกระเทียมพริกไทย ได้สิ รุ่นนี้แล้ว ถ้าไม่ได้ไม่กลับอยู่แล้ว พี่วอนตอบ ตัวใหญ่ไหมล่ะ ฤทธิ์ถาม แล้วก็เดินเข้าไปเปิดปากถุงปุ๋ย เอาการนี่นะ 2-3 ตัวโลเชียวละ พี่วอนตอบแบบแค่นๆ ไหนดูสิ โอ้โห ตัวใหญ่นี่ วันชัยรีบขอถุงจากฤทธิ์มาเปิดดูบ้าง ทันทีที่แสงไฟฉายส่องกระทบตัวกบ วันชัยก็รีบโวยวายเสียงขรม เอา พี่ นี่มันลูกกบหรือเขียดตะผาดกันเนี่ย โอ้ตัวนิดเนี่ย10 ตัวรวมกันนะยังไม่ถึงโลเลยมั้ง ไหนคุยว่ากบตัวใหญ่อะ2 ตัวโล3 ตัวโล ที่แท้ก็โกหกกันชัดๆนะพี่โหอะไรเนี่ย ใครโกหกเองวะข้าพูดจริงนะเฮ้ย เองไม่เชื่อก็ลองถามไอ้จูกับไอ้มีดูสิ เดินกันที2 กิโล3 กิโลถึงจะจับกบได้ตัวหนึ่ง ไม่รู้มันหายหัวไปไหนกันหมด แล้วอย่างเงี้ย จะมาหาว่าข้าพูดโกหกได้ยังไงวะ จริงไหม อธิบายเสร็จพี่วอนก็แกล้งเฉยๆ เดินหลบออกไปจับแมงกวาง ที่บินเข้ามาเล่นไฟใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ คั่วเกลือไว้กินแกล้มเหล้าพรุ่งนี้ ล้ำนะ ไหนผมขอดูสิ ไปจับกบอะไรกันมา ปกติตามหนองน้ำไม่น่าจะมีกบทูดนี่นะ จูถือถุงใส่กบมาเปิดให้ผมดู เฮ้ยตัวมันป้อมๆคล้ายอึ่งปากขวด ตัวโตเท่ากบนา สีเทาอ่อนปนน้ำตาลทั้งตัวเลย แต่แปลกตรงที่ขา ทำไมมันสั้นเหลือเกิน คล้ายกบทูดแต่ขาสั้นกว่ามากอะ ผมเอ่ยขึ้น และพยายามนึกถึงพันธุ์กบภูเขาชนิดต่างๆ นี่คิดว่าน่าจะเป็นกบห้วยตาแดง มากกว่ากบขาสั้นธรรมดาซะอีก เพราะตัวใหญ่ ชอบแช่น้ำมากกว่ากบทูด แต่หลบร้อนอยู่ใต้ใบไม้เช่นเดียวกันกับกบทูด ซึ่งแตกต่างจากกบนาที่มักหลบอยู่ในน้ำหรือในรู กินได้ไหมอ่ะพี่ เทพถามมาจากกองไฟ ไม่ได้หรอกเป็นเด็กเป็นเล็กก็ห้ามกิน เทพ อายุยังไม่ถึงอ่ะกินแล้วอ่ะจะเป็นตุ๊ด จูแกล้งว่า นี่ฤทธิ์ดับไฟเถอะเปลืองน้ำมันว่ะ ผมบอกกับฤทธิ์เมื่อดูเวลาว่าเกิน5 ทุ่มไปแล้ว ก่อนจะหันไปหยิบดุ้นฟืนสุมเข้ากองไฟ ดึกแล้ว เสียงนกเขากูครางฮือฮืออยู่บนยอดตะเคียน นานๆครั้งถึงจะแว่วเสียงกบทูดดังมาจากลำธาร มีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นแทรกเข้ามาหลายครั้งท่ามกลางความมืด เสียงมันดังโดโดเหมือนคนเดาะลิ้น นี่ละเสียงหอยทากละ ตัวใหญ่ชนิดที่มีเปลือก ทิดมีว่าขึ้น รู้ได้ยังไงว่าเป็นหอยทากอะทิดมี จูสงสัย กะเหรี่ยงเคยชี้ให้ดู และพาไปนั่งฟังเสียงหอยร้องอะมาตั้งหลายครั้งแล้ว หอยเนี่ยนะ วันชัยรีบดักคอ เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินเสียงแหละ ว่าหอยมันร้องได้ นอกจากร้องได้เสียงดังแล้วยังขึ้นต้นไม้ได้อีกด้วยนะ ทิดมีอธิบาย เล่นเอาวันชัยสั่นหน้าบรือเหมือนไม่อยากเชื่อ แถวนี้มีเสือไหมล่ะ จู่ๆเทพก็โพล่งขึ้นมา มีสิ ในป่าแถบนี้มีเสืออยู่ทั่วไปแหละเทพ โดยเฉพาะเสือดำมีชุกชุมกว่าเพื่อนละ ไอ้ลายก็น่าจะมีแต่คงไม่มากเท่าเสือดำแต่เสือไม่ค่อยยุ่งกับคน ไม่น่ากลัวเท่าหมี เพราะหมีขี้โมโห สายตาก็ไม่ดี มักจะเดินอุ้ยอ้ายไม่ดูตาม้าตาเรือ พี่เชื่อไหม เวลาฝนตกอ่ะเดินชนกับคนออกบ่อยไป แล้ว คืนนี้จะมีหมีมาเดินเล่นแถวนี้บ้างไหมอะพี่ เทพยังไม่หายสงสัย ไม่แน่ ไอ้ตัวเมื่อบ่ายนี่แหละอาจจะมา เพราะมันยังไม่หายสงสัย ว่ามันเจออะไรถึงได้พากันวิ่งป่าราบ ทิดมีก็เลยผสมโรง ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ผมไม่นอนหรอกเดี๋ยวหมีมันมาจะได้มองเห็นมัน เทพพูดทีเล่นทีจริง เฮ้ยดีเลย เพราะถ้านอนหลับเกิดหมีมันแอบย่องเข้ามา จะไปรู้ได้ยังไง ผมแกล้งว่า หมีมันจะทำอะไรเราไหมอะพี่ เทพเริ่มออกอาการสั่นๆอ๋อไม่ทำอะไรหรอก เพียงแต่ว่านิสัยของหมีมักจะขี้สงสัยไปทุกเรื่องนะ ถ้าเกิดพวกเรานอนหลับกันหมดนะหมีมันก็จะย่องมาดู ว่าใครนอนกันยังไง พวกหมีนี่ไม่ได้หรอก มันเจ้าระเบียบ มันระเบียบยังไงอะ เอา ถ้ามันเห็นปลายตีนใครยาวไม่เท่ากันมันก็จะดึงลงมาให้เท่ากันกับคนอื่นๆเสร็จแล้วก็จะไปดูที่หัว ถ้าหัวยังไม่เสมอกันมันก็จะดึงขยับกลับขึ้นไปให้เท่ากันใหม่ ทีเนี้ยพอดึงทางหัวเสร็จก็จะกลับมาดูที่ปลายตีนอีก ถ้าของใครยาวกว่าคนอื่น นั่นละหมีมันก็จะลากเอาคนนั้นละไป ทิดมีก็ผสมโรง พอพูดจบเทพก็รีบหดขาทันที สีหน้าออกอาการกังวลอย่างเห็นได้ชัด ลูกพี่อย่าล้อเล่นนะ ผมกลัวจริงๆด้วยนะ นี่เทพมึงบ้าไปแล้วหรือไงไอ้เวร ลูกพี่ก็พูดเล่นสนุกสนุก วันชัยผู้เป็นพี่ชายหันไปทำตาดุ ก่อนนอน ทิดบีเติมฟืนเข้ากองไฟอีก กว่าที่ต่างคนต่างจะข่มตาหลับลงได้นั้นก็ต้องพลิกตัวกระสับกระส่ายกันหลายรอบ โดยเฉพาะเทพ เด็กหนุ่มที่นอนกระสับกระส่ายตลอดเวลา และก็มีเสียงถอนหายใจดังเป็นระยะ เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัว รู้แต่เพียงว่าเพิ่งจะหลับลงไปเท่านั้นเอง และอาจจะยังไม่ทันหลับสนิทด้วยซ้ำ อยู่ในอาการสลึมสลือ จู่ๆก็แว่วเสียงใครคนหนึ่งตะโกนเสียงดังขึ้นมา หมีมาแล้วเว้ยหมีมาแล้ว ผมพลอยสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติยังทันได้เห็นเทพพุ่งพรวดออกไปจากที่นอนและก็ล้มกลิ้งลงกองกับพื้น ทุกคนส่งเสียงเอะอะ ส่องไฟฉายกันวูบวาบ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ อะไรอะอะไรอะ ผมถามเพราะตกใจเหมือนกัน เห็นจูกับทิดมียืนยิ้มเพลอยู่ข้างๆเทพ ซึ่งกำลังยักแย่ยักยันลุกขึ้นนั่ง ด้วยท่าทางอายๆเป็นอะไรอะถึงได้ลงไปนอนคลุกฝุ่นอยู่อย่างนั้นน่ะเทพ ผมรีบเข้าไปดูเทพที่ยังลุกไม่ขึ้น จะมีอะไร มันกลัวจนขี้ขึ้นสมองนะสิ เอาเชือกมัดขาตัวเองไว้ กลัวหมีมันจะมาลากเข้าป่าตอนนอนหลับ โหยเวน วันชัยผู้เป็นพี่ชายรีบอธิบาย พอถูกแกล้งตะโกนว่าหมีมาก็รีบลุกขึ้นวิ่งหนี โดยที่มันลืมว่ามีเชือกมัดขาตัวเองไว้ รีบๆแบบเนี้ยอะไรจะไปเหลือ ไม่คอหักตายก็บุญละมึง ผมหย่อนก้นลงนั่งบนขอนไม้ข้างกองไฟ ต้องร้องบอกชิดมีให้ช่วยชงชาร้อนๆมาแบ่งกันกินแก้ง่วงกันดีกว่า นึกถึงคำพูดตัวเองที่พูดเล่นสนุก โดยไม่นึกว่าเทพจะเก็บเอาไปคิดจนเกิดความกลัว ว่าหมีจะมาลากเอาไปในตอนหลับ จนต้องเอาเชือกนั้นมัดขาตัวเองเอาไว้ ผมปล่อยให้ความเงียบและก็ลมเย็นค่อยๆชโลมจิตใจ ให้คืนกลับสู่ภาวะปกติ เสียงหมีคำรามแว่วมาจากหุบเขาไกลโพ้น ก่อนที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันเข้านอนอีกครั้ง